โอ้ เจ๋ง
อ่ะเอากลับไปได้มันเป็นยังไงหรอก
ไปไปได้ได้ได้
เพราะว่าน้ำมันท่วมตื้น
แต่ว่าขี่กระบะน้ำกันเด้อไปพวกเราไปขี่กระบะรถมามามา
เออ ไปให้มันขึ้นกับบ้านไปดูไปขึ้นหลายๆคนหน่อยมันนัก
เออไปนั่งกระบะรถให้มันนั่ง
ว่าไปวิ่งไปได้
ยอดสุดยอด เออค่อยไป เออ
โว้ย โว้ย มามามา อุ้ย
โอ้เป็นขับไวโพด
เออ อ๋อเกือบเด้อ้กิน
โอ เกือบได้จริง
เอาเฮาก็สิบ่ห้ามซะบ่ซะเฮาก็ ได้
บ่ได้ได้นี่นะ
นะเห็นเพิ่นแจ้งการมาว่า ไปบ่ได้เด้อว่านะแต่ว่าเห็นรถเพิ่นไปอยู่นะห้อยรถเห็นบ่
พักแน่นะ
ครับ
เด้น่ะเพิ่นพากันย่างเพียงหัวข้าวนั่นน่ะ
เพิ่นเพิ่นจอดล่างรถซื้อๆนะ
อืม
เออ
เออ
ไปได้อยู่ไปได้อยู่
พักแน่
ได้อยู่
คือว่าเฮ็ดได้จ้ะเออมอดแอร์มอดแอร์
มอดแอ
เออมอดแอร์ มอดแอร์ปิดพัดลมรถ
เออ
บ่ให้ใบพัดมันอิ่วน้ำขึ้น เชื่อคนนี้
มันจะเกี่ยวกันบ่
จำว่า เกี่ยวจำว่าลุยน้ำเลิกถ้ามันบ่เลิกแล้วบ่เป็นหยัง
อ๋อน้ำแห้งเลยป่ะตาคนจังกลับเมือบังเนี่ย
เนาะ
อืมน้ำไหล
เขาก็รอถ่ายมันลกงอนอันนี้นะ
เด้เพียงหัวข้าวนึงน่ะเห็นว่าว่าเซ็ต
โอ้มันพูได้จ้ะ
โอ้
อ๋อ คนกลับไปตั้งหลายคนเลย
ตาย เซ็ตบาทนี่พี่น้องเอ้ย เออ
เมื่อเข้ามาตะกี้มันยังไม่ได้ขึ้นขนาดนี้ได
เออเนาะ
แม่น
มันตกอยู่หมองนึงนี่เด้ฝนตก
อ๋อ
โอ้นั่นน่ะมึงเนี่ยน่ะปั๊มรถปั๊มล่างอยู่เช็ดบาทนี่
งานเข้าแท้ๆ
โอ้
พระเจ้า
บาทนี่
อืม
มาล้างรถกับผมล้างรถเลยบ่หรือว่าสิห้ามืบ่
อ ม
เด้เพียงหัวข้าวน่ะเราย่างเห็นบ่เพียงหน้าแข้ง
โอ้
เออ
หัวถึงหัวข้าวเพียงหน้าแข้ง
กล้าบ่เนาะ
เออ
เบิ่งก่อนเด้อนี่เด้อ เราต้องลงไปย่างเบิ่งเองเฮาใดให้จะฮู้เนาะ
ว่า อ่า
บ่าวน้ำมันแห้งบ่สินะ
เออเออไปไปเอาเจ้าเอา
อ่า เบิ่งเบิ่งก่อนสิจ้อยเขาส่งก่อน
เออเอาจอด
จ้อยก็บ่เชื่อบ่จักบ่นี่
บ่เรือนะเนี่ยเพิ่นย่างให้เบิ่งอยู่ก็อยากย่างว่าเจ้าก็
บ่อย่างย่างจากมันแห้งบ่นะ
เออเอาเอาซั่นเนาะ มื้อนี้นี่ถือว่าเป็นตาย้านอยู่ได้พี่น้องเนาะ
เออ งานเข้าเลยบาดนี้
เป็นตาย้านอยู่ได้พี่น้องเนาะ
ทางกลับพี่น้องเอ
โอ้
ย้น้ำท่วมพี่น้องเอ้ยเนาะน้ำท่วมทาง
โธ่ อืม
เขาคนมุนคุยเบิดเนาะ
โว้ว โอ้ โอ้ เห็นได้ห้ำไหมนะน้ำยังป่าบ่ป่าบ่ บ่
โอ้ย
โอ้ย
เฮ็ดจังได ก็หลายดีน้ำเนาะขึ้นแห้งดี
โอ้ โอ้
โอ้ระวังเลย
เนี่ยบ่คิดบ่กลับบ่
คนนี้ไปช่างคนก็จะถ่ายคลิปคือกัน อืม นี่เดี๋ยวละบาท โอ้รถมาใกล้เนาะ อยู่แล้วรถไถเพิ่นนะอยากไปนะบ่แซนเอ้ยมาเด้อ เอาพี่น้องเนาะจังใดก็ขอกราบทักทายสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ อ่าหมู่คู่เบิดสุผู้สุคนแล้วก็พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี อ่าทาง อ่าฝั่งลาวฝั่งไทยหรือทางต่างประเทศนำเนาะพี่น้องเนาะ อ่า รถไถเพิ่นอยากไปได้อบ่แซน โอ้
ถือว่าธรรมดาอยู่คันว่านี่กับพี่น้องไง คันว่านะมันบ่เป็นหนองตะลุกเนาะ
อืม
แต่ว่า
ว่าเนาะหันเป็นหนองตะลุกเลย
ถือว่าเหตุการณ์พี่น้องเนาะ
อืม
มันเสียมปึ้งอยู่เนาะข้ามบ่ได้บ่หรือว่าจังไดพี่น้องเอ้ย
รถไถแล้วไปได้บ่
ได้อยู่วิทย์อยู่พ่วงอยู่
กวางบ่
ได้อยู่ได้
เพราะว่าเดี๋ยวว่ารถไถเพิ่นพาอยากไป
ได้บ่
ได้อยู่ เอาบัดนี้รถเต็มตึ้ง
โอ้
ไหนเนาะได้ไปอยู่บ่นี่เนาะ
เนาะ
อ๋อรอใหญ่แท้เนาะ
อ่า แต่ว่าเมื่อเว้นเนาะแม่นได้ไปหาทางสาวใบป้าออดมื้อนี้
แม่นพี่น้องเอ้ยเนาะ
รุ่นเบิ่งพี่น้องเนาะสิกวบน้ำได้หรือบ่เอ้ากลับแล้วเฮ้ย้
โอ
เอา
เพิ่นขี่มาเบิ่งซื่อ
เออเอา ห่วยบึด
อะไรทีนี้โอ้
โอ้
โอ้
โอ้เอาสลามไปพร้อมเจ้าคือต่างหมู่แท้ อ่า
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
วัยรุ่นใจร้อน
จังไดบาดที่นี่พี่น้องเอ้ยเนาะ
อืม เพียงหัวเขาเนาะ
ถือว่าซ้ำมือเขาแต่ว่าสูงกว่ามือเขามาแต่แต่แต่มันทางขาดไปเลยเนาะ
เออ โอ้ยกลายว่าสูงอะเนาะ
อืม
โอ้โอ้โอ้
โอ้ลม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 
โอ้ล่มแล้วเนาะ
เฮ้ยเอารถใหญ่นี่
เออ
ย่านนะขอรถใหญ่จริงๆนะ ใช้รถไถแล้วคือกึ่งเลยนะ
จะเด้มาแล้ว
โอ้เรามาบ่ได้
อันนี้นี่วะ มาบ่เพราะว่าบ่แซนตันแล้ว
มาแล้วมาแล้ว อืม โหดโหดพี่น้องเนาะ
อ่ะพี่น้อง
โหดพากันลงไปยืนนะเลยนะบาทเนี่ย
คือละบัดนี้เออจะได้ยีดเอา
นั่งน้ำเลยเด้อ เอ๊บ โอ้ อ๋อแต่เก้าก็เคยขึ้นสูงแค่นี้อยู่บ่
ยันเลยอ่ะ
ไปเลยเพิ่นน่ะ แต่เก้าแต่เก้าน้ำเคยขึ้นแถวนี้อยู่บ่ แต่เก้าน้ำเคยขึ้นแถวนี้บ่เออ รถใหญ่เพิ่นไปอยู่บ่ เออ เพิ่นว่ารถใหญ่เพิ่นไปอยู่ว่าซั่น เออขอบใจ <laughs> ขอบใจขอบใจ รถใหญ่เพิ่นไปอยู่บ่น้อง เออสบายดีน้อง <laughs> อ่ารถใหญ่เพิ่นไปอยู่บ่วะ
ไป
เออ
สองสามคัน
คือมาเอาสะดุ้งมาตึกนะเพิ่น พากันมาลิ้นซื่อ
บ่เป็นอ่ะ
โอ้ยแล้วฉัน <laughs> ว้าทางนั้นกินแล้วทางนั้นกินแล้ว กลัวฮอดมอดเนาะกินฮอดแกนไหม โพดโผ <laughs> เออขอกินขนมบ่เคยให้เราโอ้ยเนาะ บ่แซน ไม่ตู้เราทวงแหละขอกินขนมบ่เคยให้เราเลยกินแกนไม้แทนน่ะนะ
อยากให้จะผู้สาวอยากช่วยจะผู้
อ้าวมึงเนี่ยไม่ตู้เราเว้านะมึงเนี่ยนะ
แท้นี่กระตุ้มกระติด
เนาะ
มันตายคนเฒ่า
ฮะนะ ไปหาโคตรมาด้วยสารวัตรนี่เด้อ
เป็นไงเด้บาทนี่เนาะ
เออเป็นโทษแล้วสารวัตรนะ
โทษแล้วบาทนี่ เออ
ปอน้ำแห้งอะไรรอบนี่เนาะ
เอาไว้โอกาสหน้ามาตู้เดี๋ยวจะเตรียมมาให้เด้อ
และมารอบหน้าสิบ่เจอแล้วตึกสะดุ้งแล้วว่ะ
โอ้ต้องตึกดุ้งคือเก่าไปแล้วเนาะ
ปอมึงเนี่ยเนาะก็
โอ้
ก็แห้งอะไร
มาว่ามันก็ลงไว้อยู่ดอกกันแบบนี้แหละเนาะเขาบนบ่ได้ตกอ่ะ
เออลงไวอยู่
อ่า
แต่ว่าแต่ว่ารถใหญ่นี่ไปหลายคันอยู่แม่นบ่ บ่น้องมีนะ
ว่าคันเฮา
รถใหญ่ไปหลายอยู่เนาะเออ อ่า
คันว่าคันว่าเห็นรถเพิ่นมากันเรา ว่าที่จริงแล้วก็ไล่เลยว่าแต่มันมันมันกว้างเนาะ
ได้ ได้ได้ได้เพราะว่ามันเป็นน้ำกว้างแล้วมันบ่ได้แบบว่าจูบแห้ง
มันบ่ได้
โอ้แต่
ดันแฮงเนาะมันแบบยุ่ยยุ่ยแหวงอะเนาะ
เออ
แต่สิกล้าอยู่บ่ได้บัดนี้อ่ะ
มันสิเป็นหยัง
อ่า
คะแนนเจ้าจะไปเปิดแอร์กับพัดลมมัน เอ้านะเพิ่นก็ว่าว่าไปหลายอยู่
รถตู้แล้วก็ไปว่ากินเนี่ย
จะว่าตัวจัก
บ่อันรถอันครูบาอยู่ทางวัดนี่ก็ไปเมื่อกี้นี้ประมาณสองสามคัน
ห่านแฮงรถตัวเตี้ยแล้วของเพิ่นก็
อ๋อรถรถฮุนไดนะบ่
เลย
อ๋อ
เพิ่นเมื่อจะชงสการนั่นดิเพิ่นก็
เออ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 มันแล้วมันแล้วเนาะ
เมื่อจะเชลอยู่ เออ
ลองเบิ่งบ่ซั่นเฮาเฮาก็ค่อยอยู่นู่นไป
ได้ได้ซำนี้นั่นถ้าว่าน้ำมันเป็นอ่างแบบต่างล่างแล้วนั่นมันจูบไปซั่นน่ะ
เพราะต้องให้คนต้องให้คนขึ้นกับบ้านมันหลายคนเลย
เออไปไปไปฉันน้องไป
เนาะ ให้มันนักเลยให้รถนักเลย
รวมรวมกันไปนี่ เออไปไปหาไปขี่กระบะรถก่อนไป ไปสิปา
เอาถ้าไปขึ้นกับบ้านรถหลายคนน่ะนะ
เออเออพากันขี่น้ำกันอ้ายก็จะขี่กัน
ให้มันนักกันนะให้ให้รถมันนักมันก็แค่แน่นะ
เออไปไปมามามาโอ้ยเออ บ่เพิ่งกันยามนี่สิเพิ่งกันยามใด นี่คือคำคมประจำใจบ่ต้าหรอกวะ
อีก้าอยู่บ่นี่เนาะบ่แซ่
แล้วสิกลับแล้ววันนี้อ่ะ
เออสิกลับแล้วมันไปบ่ได้นี่นะเห็นบ่นี่
เอ้าตะกี้คือว่าเห็นอายมากกลับบักตอนขับ
เอ้ย บ้าอ้ายบ่ทันได้กลับ กลับตอนค่ำมันอยู่บ่แต่เก่า
หึ
มันอยู่บ่แต่เก่า
น้ำนี่วะ
เออ
มันก็บ่มีถ้าฝนตกแห้งแล้วน้ำมันมาหอดหลายแล้วมันก็ท่วมแบบนี้ตลอด
เออ เออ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 พี่น้องเนาะถ้าบ่เห็นบ่ต้าถ่ายคลิปแม่น ขัดไปพี่น้องเลย ใช่เหรอ เอาล่ะรถจักรน่ะพอแล้วชุบเอาเลย สรุปคนขี่รถไว้
ว่า
น้องมีนาให้เตี้ยทำเนาะโว้ย
โอ้ยได้การนอนเลยนะ
ฮะ ข้านอนบ่ ไปก่อนแน่เนาะ
ถ้ารถเตี้ยรถแต่งแล้วน่าจะไปบ่ได้
บ่
น้ำมันหลาย
เออคือคือรถบอจิตนี่อยากอยากเชียงอยู่ได้
แม่นอ่ะ
เออรถบอจิตคันหลังนะ
บ้านบ่พี่แม่น้ำเมื่อเช้านี้น้องก็มาอยู่พี่แล้วแต่ว่าน้ำยังบ่
น้ำยังโบราณอย่างนี้แมันบ่
แม่
เอ้ย อ่าเปื้อน <laughs> เออบ่แห้งก็ได้ ไปนั่นก็บ่ได้โอ้ขัวเราอ่ะ
เพราะน้ำมันก็นั่นอยู่ได้บ่ตา
เออมันก็บ่ได้พัดแห้งปานใด รถเจ้านี่สิเพียงอ่ะบันไดนี่น่ะ
บ่พักแน่บ่
เผลอๆบ่ฮอด แต่พูดมายังอ่ะบนทางขาดบ่เพิ่นชักไว้
บ่เพิ่นชักนี่เด้นี่เพิ่นชักคือความหมายก็บ่ให้ออกจากนี้ที่นะ เออ
ครับ คือบ่มอดจักเอา คือบ่มอดจัก เออ ธรรมดา
มันมันมันน้ำน้ำมันบ่แห้ง
แม่น
น้ำมันนู่นนู่นไปอะนะ
เจ๋ง
พาหากลับไปได้บ่เป็นหยังไงหรอก
ไปไปได้ได้ได้
เพราะว่าน้ำมันท่วมตื้นเด้
แต่ว่าขี่กระบะน้ำกันเด้อไปเวลาไปขี่กระบะรถมามามา
เออ ฮะเฮ้ยขึ้นกับบ้านไปดูปะขึ้นหลายๆคนด้วยมันนัก
เออไปนั่งกระบะรถให้มันนักให้มันปิว
เอาเนาะ
บ่เพียงนี่บ่บ่เสียนะ
ฮะ
เพียงขานี่
ขอเพียงเพียงภูเขา
ได้คะแนนจะเปิดอันพัดลมมันกับแอร์เด้อ บ่เปิดพัดลมกับแอร์ปิดไว้เลย มันจังบ่พัดขึ้น ยังพอ
ไปช่วยอันป้อนหินซิวได้บ่ได้บ่เดี๋ยวนี้นะ
เพิ่นว่าครัวก็ไปกัน
บ่อยากเมื่อหน้าพุ่น
โอ
ให้ไปช่วยหินซิวเนี่ยเพราะว่ามันมีเท่านึง
้
บ้านหินซิวเพิ่นเป็นยังไงก็
แม่น
เออ
เท่านึงมันบ่มีญาติติพี่น้องแล้วเราอยู่ผู้เดียวเรา
เออแล้วชื่อยังไงก็
ลุงอุ่นตาอุ่นชื่ออะไรตาอุ่น
โอ้เดี๋ยวมื้อหน้าจะพ่อจะไปถามหา
ประตูอุ่น
เออลุงอุ่นแต่ว่าไม่ยิงไม่ยิงแต่เป็นเฮ็ดผู้ชาย
ลุงอุ่น
แล้วเราบ่มีญาติบ่มีพี่น้องแล้วเรามาอยู่นะพวกข่อยนี้
เออ
โอ
โอ
พวกข่อย้กับลูกหลานที่ซื้อแต่ว่าญาติ
อยู่บ้านนาหินซิว
แม่บ้านเห็นซิวนี่นะเห็นซิวนะ
เออบ้านนาหินชิวนี่
โดยโดยโดยเคยไปอยู่พอ
มะเขือเนี่ย เมื่อหน้าเมื่อไหนไปไปเบิ่งเลยเด้อเราเฒ่าเลยนะเจ็ดสิบสี่ปีแหละ
โดย โดยลุงอุ่นเนาะ
เออลุงอุ่นว่าลุงอุ่นโลด
โดยโดยโดย อ่าอ่า
ลุงอุ่นใจชื่อเรา
โดย
เออครับ
ไปอ่าโอเคพอ
ไปก็เด้อ
โดย
รถช่วยบ่
ให้มาหลายคนมันมาผู้เดียว
ได้บอกให้น้องมันนั่งไว้กับบ้านรถ
มาเรามา
มาไว้กับว่า มาผู้เดียว
มาเราประกาศมาเราประกาศเขาก็
ว่ารถรถบาจิต
โอ้ย อ๋อวิอ่าเพื่อนแกยังคู่กับตัวเตี้ยกันนะ
ยังดีแต่เขาบ่ลงมานี่คันยับลงมานี่มันเรียบร้อย
นี่อันรถรถกระบะ รถยังกลับไปได้อยู่
ขึ้นขึ้น
ขึ้นขึ้นกับว่ารถนี่
ขึ้นขึ้นมันจังนักมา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  ขึ้นน้องมีนะ ฮะ เออ บอขึ้นให้มันนักนี่นะ
บ่ขึ้นให้ขึ้นให้รถมานะขี่เอารถข้ามไปนะ
เอาไอ้ขึ้นทางหลังดีกว่า
เอาฉันสิว่าให้มันนักอยู่นี่
บ่เอิ้นเป็นบ่เรือว่าตะ
เออเออ เออเจ้าก็ขึ้นรถตู้ชินจังบ่เปียกขึ้นมา
เอาที่ไผก็ไปเอารถจักรช่วยอันผูก
เออบ่แล้วเพิ่นไปเอาให้ดอกอันนั้นน่ะ
ไผก็ไปเอาไอ้
เออเจ้าบ่ได้กล้ามาว่าโอ้ย เนาะ ไปแล้วไปแล้วจับได้ดอกมีนะเฮ้ย
อย่าเอาน้องกลับไปนะ
<laughs> อ่า เอฟ ซี คือสิจำสิจื้อเพิ่นได้ดอกพี่น้องเนาะบ่ต้าเคยถ่ายคลิปเพิ่นอยู่ข้างเฮือนน้องนง อ่า เป็นตู้เพิ่นบ่ยอมขึ้น มามามาขึ้นมาขึ้นเออ
ไปไปไปได้อยู่
ไปได้ดอกเนาะมามาท่าน <laughs> ไปเลยเนาะ บ่แซน ปิดแอร์กับพัดลมมันไว้เด้อ เออเออ
ก่อนรถมาก่อนรักเราบอก
<laughs> อืม ได้ โอ้ยสบายสบาย
นี่นะมันกำลังมาตอนแรงบางแรงๆมันก็จะมาหลายกว่านี้อีก
ห่านแห้งคำแห้งมาหลาย เออเพิ่นว่าฮะน้ำน่ะมันพวมมาโฮม
ไปเนี่ย
ได้คะแนนปิดพัดลมมันกับนี่ฮะ
ไปขึ้นน้ำกันได้เหรอ
เอาไปดีกว่าไปขึ้นนะ เว้ย
ไปก่อนได้ไปพูดก่อน
โอ้ยเนาะ เออ เอ้ยตายตายตาย ตายแห้งไว้บาดดิจอดได้ไหม จอดเออ อ่าไปเฮา ห่านรถหุ่นใดเพิ่นยังมาฮะนะ
เอาอันรถป้าแสนสิไปได้บ่ไอ้
จังหวะเด้อดูว่ารุ่นด้วยนะนะ ตามอยู่ได้ดอก
ไปเลยเราจะไม่ไปทางดอก
จังหน่อยขับมาขับมาหน้าไม่ขึ้นได้ดิเนาะ
กลางด้วยเนาะ
เออ ผู้หนึงน่ะเป็นผู้ลุยย่างย่างบอกที่นะ เออ สามัคคีคือพลังมาแล้ว หามละ อี <laughs>
ว่าไม่มีปัญหา
ยอดสุดยอด เออคอยไป กล้าครับอยู่พ่อชมโมกล้าครับเดี๋ยวจะครับให้ แต่เจ้าย่างบอกพอร์ตมาเด้อ
แต่การแน่นิดนึง
เพราะว่าขับมาขับมาหน้ามันขึ้นแห้งหมดเนาะเออฮะ เข้าไปเช้า จะบอกใช่
คิดแล้วขึ้นหน้าแดงเลยนะ มาทุก อุ้ย เรื่องหัวเข้า แต่พอจะรีบกำลังใจผมมาเนาะ
เอาว่าอยู่ขึ้นได้ขึ้นหลายคนเนี่ยมันนัก
ว่าสบาย
<laughs> คักอยู่เนาะล่างรถทีแต่ว่าปิงมันมีบ่พอ
บ่
เออใครอยู่ใช่
คันมีอยู่บ่ได้ดอกบาท
<laughs> ญาติได้บ่ตา ห่านมึงได้บ่จิตเพื่อนถึงโหดผู้
อ่านแอ อันถ้ารถอันป้าแสนไปบ่ได้แล้วสิเฮ็ดจังได๋แล้วบัดนี้
โอ้ยก็ได้นอนพี่แล้วนี่พูดแหละ
ถ้าจะนำลงพุ่นละ
เออถ้าจะน้ำลงพูดแหละ เอา
กินไม่ก้อนดี
เอาติดมือกล้องเด้อ
จะบ้าว่า
ขึ้นกระบะรถบ่ข้ามก็ได้เอา
ไปไป ได้อยู่ มันขึ้นจอด
รถรถรถบจิกับรถเราในสูงในต่ำ
ทำกันจ้ะจำนะแต่ว่านี่ที่สูงมัน
บ่บีบตัวนั้นมาตะ มันมีเออ ได้ป่ะเออ โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะเอาให้ให้บอต้าเพิ่นเป็นคน ให้บอต้าเพิ่นเป็นคนขับเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวบจิต หนึ่งคือ ก็ขออนุญาตนำพี่ อ่าบกล้านี่เนาะ บกล้านี่แล้วก็ ย่านเด้อพี่น้องหมู่เพิ่นเพราะว่า ไล่เนาะ ทั้งนาบอต้าเพิ่นบอกว่าปิดแอร์แน่ ฮะ แต่รถบจิตว่ามันเตี้ยเด้ เอาเอา ย่านเด้เนาะพี่น้องเอ้ย อ่า มาได้มาได้ พี่พี่มาทางนี้เด้อ เออ ดึกเนาะ โอ้ น้ำมันไหลเฮ้ยเนาะย่านแน่เฮ้ย โอ้ยเนาะ
มีแกงกันเนาะ
มีแห้งมีแห้ง
โอ้ย
มีแห้งแล้วมีแห้งแล้วพี่น้องเอ้ย
แล้ววันนี้เนาะ
แล้ว
สุดยอด
น่ะเด้อ
โอ้โหมันตกวบ โว้ยโอ้ย มามามา อุ้ย
โอ้เพิ่นขับไวโพด
เออ อ๋อเกือบเด้อกินนี่
โอ้เกือบได้กินนี่
เกือบเกือบเกือบ
อ๋อขับไวโพด
ไวมันมันนั่นเนาะ
บอกว่ามันต้องขึ้นมาทางเหนือหลายๆ ไป
อุ้ย เกือบเด้อเกือบ โอ้
บ่เพิ่นลงเพิ่นไวไปไวโพดมันเจือกเลยเนาะ
เราไปไว้ลีคือดิ
เอ้ย
เกือบเลยกิน
อ๋อน้อยเดียวนี่น่ะ มันเลิกได้อยู่หั่นน่ะบ่ได้ตื้นได
ตาบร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 บ
เอาหลีกคุมแล้วตอนคุม
โอ้ยลอยจริงๆ
แน่นอนนี่ เสียงเองดิ ต้องเราโดดลงคุมมันเลย
อืม
ผมบอลเฮาหลีกกันเด้
น้ำพวมมันมาโฮมเพิ่นนะ
พวกคุมแม่เนาะ
เพราะก็มันเป็นพักไงมันก็เลยคาเนาะเป็นพักไปอยู่
เออ
โอ้ ต้องอีบ่แรงไปบ่ได้เนาะ
ไปบ่ได้ไปบ่ได้
บ่ได้ต้องอีบ่ได้
ไปเดี๋ยวเฮาก็ไปจักหน่อยมันกะเกกะเพิ่น
ไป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 
อ่าอ่า
ไปไปไป
เอาขอบใจด้วยน้องเด้อขอบใจขอบใจเออเออ
เย็นแล้ว รถเจ้าพี่ไหนกินนี่นะ ไม่ใช่ว่า ยังนี่แหละ เนาะ
เด้อเด้อ อย่าลืมเปิดพัดลมขึ้นเด้อหมดแหละ เฮ้ยเนาะ เป็นตาย่านคักพี่น้องเอ้ย
เกือบคุยรถบ่จี้แกกินนี่นะ
ฮู้
บ่เพิ่นคือขับดื้อบ่เพิ่นไปไวโพดมันต้องไปช้าๆ
แม่นโตกระชากลากถูไปเลย
ซักซักลงคุมเนาะอ่า
เอาเอาโอเคจ้ะพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็
ถือว่ารอดไปเนาะ
ประมาณนี้แหละถือว่าวิทย์พ้นด่านขีดอันตรายแล้วพี่น้องขอบใจที่
อ่ารอดไปพี่น้องเออ
เป็นกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อเอาสบายดีพี่น้องบ๊ายบาย
อ่าโดยโดยโดย